จุฬายืนหยัดบนจุดสูงสุดของการศึกษาไทยอีกครั้ง แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม เมื่อโลกการศึกษาระดับอุดมศึกษาแข่งขันกันอย่างดุเดือด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกลับมาพิสูจน์ความเป็นเลิศอีกครั้ง ด้วยการคว้าตำแหน่งมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันตามการประเมินของ The Times Higher Education World University Rankings สองพันยี่สิบหก The WUR สองพันยี่สิบหก การประกาศผลในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไม่เพียงแต่ยืนยันความแข็งแกร่งของจุฬาในฐานะสถาบันการศึกษาระดับแนวหน้าของไทย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก เท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขันในระดับภูมิภาค โดยสามารถติดอันดับท็อป สิบ มหาวิทยาลัยในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การจัดอันดับครั้งนี้มีมหาวิทยาลัยจากทั่วโลกเข้าร่วมการประเมินมากกว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สถาบันกระจายอยู่ใน หนึ่งร้อยสิบห้า ประเทศ ซึ่งหมายความว่าการแข่งขันนั้นรุนแรงกว่าที่เคยสำหรับประเทศไทย มีมหาวิทยาลัยที่ได้รับการจัดอันดับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของระบบการศึกษาไทยในเวทีโลก ระบบการประเมินของ The WUR สองพันยี่สิบหก ใช้เกณฑ์การวัดที่ครอบคลุมและเข้มงวด โดยแบ่งออกเป็น ห้า มิติหลักได้แก่ด้านการเรียนการสอน Teaching ซึ่งมีน้ำหนักการประเมิน ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมคุณภาพของการให้การศึกษา และสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการวิจัย Research Environment คิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเมินโครงสร้างพื้นฐานและบรรยากาศที่ส่งเสริมการวิจัย ที่สำคัญไม่แพ้กันคือด้านคุณภาพการวิจัย Research Quality ซึ่งมีน้ำหนักสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของงานวิจัยที่มีคุณภาพและสร้างผลกระทบต่อสังคม นอกจากนี้ยังมีการประเมินด้านความเป็นนานาชาติ International Outlook ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวัดความสามารถในการดึงดูดนักศึกษา และอาจารย์ต่างชาติ รวมถึงการทำงานร่วมกับสถาบันต่างประเทศ และสุดท้ายคือการส่งเสริมอุตสาหกรรม Industry ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเมินการเชื่อมโยงกับภาคเอกชน แต่นี่คือประเด็นที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง การที่จุฬาครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของไทยติดต่อกัน สาม ปีนั้น เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม หรือเป็นสัญญาณที่แสดงถึงการขาดความหลากหลายในระบบการศึกษาไทย การที่มหาวิทยาลัยเพียงแห่งเดียวครองความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่องนั้น อาจสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างที่กว้างขวางระหว่างสถาบันชั้นนำกับมหาวิทยาลัยอื่นๆในประเทศ หากต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลการจัดอันดับ และวิธีการประเมินสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot timeshare education dot com slash world university ranking slash methodology คำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเองคือ การที่จุฬาประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้มหาวิทยาลัยไทยอื่นๆ พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น หรือกลับกลายเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำในระบบการศึกษาไทย และที่สำคัญเราจะทำอย่างไรให้การศึกษาไทย โดยรวมก้าวไปข้างหน้าอย่างเท่าเทียมกัน คุณคิดอย่างไร ความสำเร็จของจุฬาครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน หรือเป็นสัญญาณเตือนที่เราควรให้ความสำคัญกับการพัฒนามหาวิทยาลัยอื่นๆ มากขึ้น มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์